เปิดภาพมา เอามาอยู่ยังอยู่นี่ <laughs> โดยสบายดีหุ่นปะใจ พี่รถไห่ทั้งทับพ่อพี่น้องเอ้ยอ่ะกราบสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาพบพ่อกับซ่องแม่น้องน้ำผิงกับน้องหมวยเนาะอยู่ที่ตลาดลักแปด โอ้ ไป ตักพัน อยู่30,000
3,000
โอ้ยไปมานี่เข้าไปตลาดก่อน ไปเนาะ พอตลาดแล้วตอนนี้ ขนมแซ่บเราเมื่อนั้นเนาะ มันมาจะออกมาซื้อซอยเพิ่น นั่งหันงอนเลยทั้งนั้นเนาะไม่ค่าขายไก่ทอด บอกพี่ยังไวเถอะหาบ่เห็นเลย เออ เอามังล่มนะมวยเอ้ย โอ้ เอากันเด้อ มาซื้อ อ๋ออยากกินกุ้งเลยหมวย <laughs> ผมเวทเองเล็กห้านใดก็มาซื้ออยู่ห้านนี่เพิ่นว่า ตัวเนาะ สบายดีเด้อเจคนงาม
สบายดีเลือก
โดย อ๋อเป็นแต่แนวงามๆแท้เนาะ
หมูน้อยเอานอน
กระดูกหมูเมื่อตุ๋นเนาะ โลเท่าไหร่สิน80โล80
จักโลเพิ่น
มีเพิ่นลาบเนาะ
ยูทูบบอกยูทูบเบอร์มีเป็ดมีไก่บ่
บ่เพิ่นมีแต่ให้ชื่อหมู เอาจัก8 โลแล้วก็เอาใส่ เรียกเพิ่นอยากลาบใส่น้ำ
ตับบ่เคยมาให้เพิ่นกัน
8 โลแต่นั้น 10 โล
โดย
ตับก็เอาบ่เพิ่น
เอาตับโลหนึ่งใส่โลหนึ่งเป็น 10ก็จะได้เพิ่นลวกใส่ลาบ หืม เอาเดี๋ยวมันเกินงบ <laughs> เลย เฮ็ดทงละหาโลอันแบบว่าไอ้แบงในเด้อหิวยันว่าบัวโดย ทงหนึ่ง
ยังซอย
อืม
ใส่จัง
ใส่โลหนึ่งตับโลหนึ่ง
ตับโลหนึ่ง
ใส่โลเท่าไรใส่
ใส่40
อืม ถ้าจะเอาใส่2 โลเลย
เลย จะไปใส่มัน ไปใส่มัน
อ่ะให้เพิ่น หาขายเพิ่นก่อนก็ได้เด้อเจ๊เฮาบ่พาว โดย ขายเพิ่นก็ได้
คนหน่อยค่ะ
โดย
เย้
เพราะว่าจะได้มี
อันยังซอยกินบ่ลูกอ๋อ
อืม
นี่3เลยเนาะ เอาตื่มให้เลยเด้อ3 โลไปเลยให้3
อืมโดย
5 โลกับ3 โล8 โลเวลาจ้า
เด็ก เด็กคนก่อน ใส่สองตับได้โลเท่าไรตับ
ตับบ่60ก็ได้80 เอานำแต่60
อืม อืม
ใส่2 โล ตับอ่อนเอาหัวใจใส่ด้วย2 โลบ่หรือโลเดียว
เท่าไรนี่
โลเดียว
โลเอาทำนี่แหละ เพราะว่าเป็นซอยสลาบโบยสลายมันสิแขก
โดย
อ๋อ ไปทางเจเพิ่น
ส่วนทงใหญ่ให้เพิ่นเลยกระดูกเด้
โง่เพิ่นลาบ
มาไหลเพิ่น
สิ่งงามเนาะคนขายก็งาม
เขาเคย80เนาะ
โดย
เลือกได้เด้อ
80ท่อน20 8 โลมาบวกให้ใส่อีก80มาบอกให้ตับรุดให้แต่60เอาแต่780,000
780,000โดย นะเนาะโดย
ครับผมกระดูกเด้กระดูกแกงเด้
เอาทำนั่นแหละ
โดย
อืม มวยนับด้วยนะ เด็กขา
100,000เลยเนาะ
ไปเลยเพราะอย่างอื่นเพิ่นชื่อบ่ละมีแต่เฮามาซื้อนี่เพิ่น
ไปเฮียนบรรทัดนี่บ่
ฮะ บ่ ไอ้หม่องรักสิบนี่ที่เอาไปพาใส่มือน้องเพิ่นว่าไอ้ผูกแขน
780,000
<laughs>
100,000บ่โอ้โดย
ทงมวยให้เก้าเลย อ่า
โอนเผื่อได้บ่ ได้เอ้ยล่ะโอนเลยเอาเท่าไรก็ได้เอ้ย
ลงลืมเลย
ได้ฝากไว้ก่อนเนาะ
เออ ฮะ
ก่อนบ่เรื่องเมื่อเลยบ่
ออกเมื่อเลย
ขอบใจขอบใจ
ไป
ขอบใจเด้อ
ไปเอามวยไป
ใจเด้อขอบใจสะอุ่น
โดยตอนหน้ามาอุดหนุนใหม่มื้อนั้นมาบ่พ่อมื้อน่ะซื้อ10 โลมื้อน่ะ
คุณภาพ
<laughs> อืม
ใจ
ไป หิวไรปะมาอีเอ้ยหิวซอย ไอ้นั่นมาเอ้ยสิซื้อขนมไอ้นั่นนะ เท่าไร ไปกินยังบ่โต ไปกิน อืม ไปเอา เสื้อแล้วก็ หน่อไม้แกงแซ่บแท้เนาะ มวยถ้านักก็ไปฝากไว้ว่าห้านอันขายไก่ก็ได้นะ ตาไปหาซื้อ บอนได้ไก่ทอด <laughs> ฮะ ได้ เอาขนมป่ะกินป่ะขนม ไปกิน ไปก็จะกิน <laughs> เอา ธงละ10 2 ธง
เอารถไหน
มีรถยัง
รถซีรถอันบาร์บีการรถละลาย
เอารถชีสหนึ่งรถสไลด์หนึ่ง วางก่อนก็ได้ฝากวางน้ำเพลินนี่ พี่มาวางหน่อยพี่ เอา อันท่านจะบอกไปฝากบางหมวยเด้อแป๊บนึง มงมวย <laughs> เจอหมู10 โลเลย เผลอได้หนึ่งอันใหม่เนาะ อ่ะเดี๋ยวออกมาเอามวยฝากไว้เพิ่นไปเบิ่งเสื้อผ้าก่อนป่ะแป๊บหนึ่งป่ะเดี๋ยวออกมาเอาเด้อนี่เด้อ ไป เบิ่งเลาะไอ้แนวสวยๆงามๆป่ะแป๊บหนึ่ง โซนไหนเพิ่นขายกระเป๋า มึงดู นี่บอกกระเป๋า ก็เห็นเนาะ
แต่พวกเสื้อผ้าแล้วก็เสื้อ กระเป๋ามันอยู่ข้างนอก
บ่มีกระเป๋าเนาะ เอ้ยบ่มีกระเป๋าไม่ได้กระเป๋า แต่กระเป๋าใหญ่ๆเนาะไปเบิ่งดูหาเมื่อยปะ แต่ว่าซิโน่หันลายอยู่แต่ว่าบ่มีเวลาเขา ไปเดี๋ยวมีเสียงเพลงให้พี่น้องเอ้ยทางสุบุญชิขอปิดแป๊บหนึงเนาะ <laughs> ไป เอาบ่ มีบ่เสื้อผ้าน้อง บ่มี เพิ่งดูค่ะ สุกีฬาบ่ เมื่อหันน่ะงามหันตัวกลางไปเห็น สุดกีฬาเป็นวัยรุ่น
เสือกันยาวขั้นสั้น
โอ้ เสือโซ่เสมอ <laughs> โอ้ย มักอยู่บ่มวยไปสิกะ ฮะ
ฮัลโหลเนี่ย
โซ่เสมอ เงินบ่พอโซ่ <laughs> โซ่เสมอเพิ่นนะ
บ่มักปานใด
บ่มักปานใด แขนยาวโตเท่าใดอ้าย
165,000 งามเลย
งามเนาะ
เอา150,000ไป
150,000มักบ่มวย จะเอาชุดกีฬาหรือเอาเสื้อแขนยาว
คันว่าแขนยาวเอาเสื้อแขนยาวดีกว่า
หืม เสื้อแขนยาวดีกว่าไปเอาสีใดเลือกดู ไอ้ชื่อให้ตัวนึง
ตัวนี้ก็งาม
จุบเอาเปลี่ยนสีนะ
อ๋อสีแบบว่ามันคุ้นเคย
เออมันหลายสีเลย
ตัวนี้แหละ
เออนี่ก็งามสีที่เจ้าแค่บ่คือบ่มวย งามเลยเอ้ยบัดนี้เอ้ยอยากแต่เอ้ยแต่ก็ขึ้นกับเจ้าจะมักสีอะไรก็แล้วแต่เจ้า เอารถเอ้ยชื่อให้ตัวนึง บ่รถบ่อ้ายสองตัว
ได้ตั้ง150,000
สีนี้แหละ
โอ้ <laughs> แฟนซี่เขาจะเอาน้ำสองตัว
กำไรเดี๋ยวนี้เขาได้50
อ่ะจัดไปซะ
ตะกี้ยังได้
<laughs> เลย ถ้าเอาตัวนั้น เอาน้ำกันกับน้องมวยแต่เมื่อไรจะเปลี่ยนใจจะได้ตัวใดก็เอา อ่ะถือเด้อเงิน ไปถึงเดือ200,000วันนี้เฮ็ดจังไดติดหนี้ได้บ่อ้าย ฮะ เอาผู้ที่ขายเครื่องน้ำได้บ่
ขายอะไรได้สักหน่อย
ฟรี300,000สองชุด แหมมาเดินตลาดสองคนลอยช้อปปิ้งเลยบัดนี้ ไปอย่าบอกอ้ายเจ้าเด้อ โดยขอบใจละลายเด้อ ไป ไปแล้วผู้ใดสวด เมื่อไรก็แต่เจ้าสิเลือกอาซียัง <laughs> ออกไปเบื้องนอกก่อน ให้ชิดเลือก ไปเอาขนมไป ขนมดาวชิดมุงออกเฮาบัดนี้ สบายใจได้ ให้เคยชิวขนม เอาเลยเด้อขนมนี่ ไป โอเค ไปออกพี่ได้ก็ได้ แม่ค้าขอติดหนี้แน่จักแสน
เกือบได้100 ล้านแล้ว
โอ้ขอติดหนี้อะทัว
เฮ้ยรุ่นเอาอัน400 ล้านนี่เห็นว่า
ฮะ
400 ล้านนี่
รุ่นอ่ะ400 ล้าน
40,000นี่
ตัว สิไปกินไก่ฟรีบ่400 ล้าน
เดี๋ยวเนาะ
ไว้กินยังนะ
แม่มาซื้อไก่ทอดด้วยนะ นี่ค่ะไก่ทอดใหม่ๆทอด
ใช่ฮอน
ได้มีทอดใหม่ๆจริง
โอ้กองเท่าไรกอง
อันนี้เช้าเอ้ยสิหาขาหน่อยบอกก็อย่าเอาขาใหญ่
บัตรคนนะคืออย่าได้ขาหน่อยแท้
มาผู้เดียวว่ามัน
เด้ยืนอยู่กันสองคนมาผู้เดียว
จับกล้องให้เจ้าหน่อยแหละ
โอ้มือกล้องมือว่าง นี่เด้
เดี๋ยวกันเด้อ
โอ้ ยังนี่นะ
อันตีนไก่เอ้ยตัวนี้กอง15
กอง15กินได้อารมณ์ดี ตูดไก่ เอากองเศร้านี่ แล้วก็เอาตูดไก่
เลยตูดไก่จักไม่ละค่ะ
เอาสี่ไหม ให้เป็น40เอายังไข่ก็ได้ โอเค ได้ไปเบิดเงินได้บ่มีได้บัดนี้ ไปแล้ว <laughs> ยันติดหนี้พอดีไปมวยเฮา
ไม่จ๋าเฮงๆไม่จ๋าเกือบไปแล้ว
ค่ะ ไปเด้อ ซื้อสิ้นหมูไปพี่น้องเลย มาให้ เก็บ บัดนี้ โอ้ใส่ดังรถก่อนก็ได้มวย แต่ว่าเรียบร้อย โอ้ยโยก็บ่ขึ้นรถพิษ ทุกคนนะ ไปเอานั่นไปเมื่อให้มันผสมแบบมีใส่ ว้าจนมือแดงเลย เวลาไหวหิวน้ำไข่ข่อยหิวตัวนี้ ไปช้อปปิ้งสองคนข่อย
ไป
พุทธโต ไปคือขึ้นรถไปเฮา อ่ะมาแล้วเปิดเงินเลย มีเงินนะน้องไว้ พี่จะขึ้นพี่ จะมีกองโฟมทั้งนะ ไปพ่อกันอยู่พุ่นบาทนี้เฮ้ยพี่น้องเลยซื้อซินโมเป็นที่เรียบร้อยแล้วไปผูกแขนน้องนิ่ง นะปึ๊บเด้อ
เหนื่อย
โอเค ไปพี่น้องเลย เขาตลาดสองคนนะช้อปปิ้งมานี่ บอกมาตรงนี้
บ่บ่นั่นว่า
น้องมวยก็ได้เสื้อแขนยาวตัวนึงให้เพิ่นว่าเลือกเอาระหว่างเสื้อแขนยาวกับชุดกีฬา เพิ่นสิเอายังเพิ่นว่าเอาเสื้อไอ้แขนยาว ผู้ละตัว ตัวละเสื้อหนา <laughs> โอ้ยเพิ่นว่าจะได้สีเก้าใช่หันยังสีอันนี้ยังจะเอาสีเก้า
เปลี่ยนสีไหม
ลองใส่มึงดูค่ะลองถอดมึงดูค่ะ สีอันนะ สีหัวเป็ดเนาะ ให้น้องมวยลองก่อน ลองเหรอ ทดลองทดลอง อ๋อคือเลย แดมเลยตัวเก่าเก็บใส่ถุงรถตัวเก่า
เดี๋ยวไปใส่ถุง
เก็บใส่ถุงแล้วไม่ต้องเอาป้ายออกอะไรมวย
ได้ไป
มีอยู่ป้ายกันนี่ มีปะ มันดังอะนี่
อ๋ออยู่ในหลัง
ดังเสือจ้ะนะเห็นปะเออ อันไหนข้าวไอ้นั่นเลย ได้เสือใหม่เลย
งามงาม
งามปะ
เลย
เชียร์ให้เด็กน้อยติดใจแล้วชวนมาสิอยากมาน้ำดุเลยบัดนี้เนาะ
ได้ไหมก็ลืมเก่า
ในใหม่เริ่มเก่าไว้ได้เนาะ
เก่า
<laughs> ไปพี่น้องเลย อ่ะสำหรับคลิปนี้ทางสบุนกับน้องมวยกับบ่าวทอมี่ก็จะได้ขอตัวเดินทาง เข้าทางหมู่บ้านของน้องนิงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบางตัวนี้เขาก็ได้มาซื้อชิ้นหมกชิ้นหมูเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ โดยก่อนอื่นก็ต้องขอบุญขอบคุณทาง ผู้รักผู้ใหญ่หลายๆเนาะที่ได้วางใจให้ทางเราเป็นสะพานบุญให้ในครั้งนี้ขอบุญขอบคุณ ทั้งพ่อใจดีหลายๆเด้อที่ได้ฝากเงินมาให้ทางลูกซื้อชิ้นหมูผูกแขนน้องนิงเนาะขอให้พ่ออยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงเด้อพ่อเด้อโดยสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสบายดี
สบายดี
เพื่อนพ่อใจะดีได้ชื่อให้เจ้านะ
โดยขอบคุณทางพ่อใหญ่ใจดีหลายเด้อ ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงให้ร่ำให้รวยสุขภาพเข้มแข็งขึ้นเหนือลงใต้เดินทางปลอดภัยให้อยู่มั่นขวัญยืนเด้อโดยสาธุ
โดยโอ้งามเลยใช่สีนี่
กันไปบุญคือกัน
<laughs> ใช่สีนี่งามได้ขึ้นเลย เมื่อนี่แม่สิบลงบ่นี่ไปเอาเสือไผนี่หัวเนาะฮะไปได้เพื่อนพี่น้องเลยพอกันอีกคลิปหน้าเด้อสบายดีสบายดี